มาถึงในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างภาพเคลื่อนไหวค่ะ เนื่องจากในการสร้างเว็บเพจ ภาพเคลื่อนไหวก็คือส่วนที่ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ และในโปรแกรม Photoshop เองก็สามารถที่จะสร้างภาพเคลื่อนไหวจากโปรแกรมได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูตัวอย่างของการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบง่ายๆกันค่ะ โดยจะมาดูการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบเฟรมต่อเฟรมก่อนนะคะ ก็ให้คุณสร้าง object ต่างๆ ที่จะใช้ในภาพโดยเก็บไว้คนละ layer กันค่ะ สำหรับในตัวอย่างนี้ เราก็ได้สร้างไว้แล้วนะคะ layer ที่จะใช้ทำแอนิเมชันก็จะมี layer ข้อความแล้วก็ layer ดาว ซึ่งเก็บอยู่ใน layer group ที่ชื่อ Text Star ค่ะ ในที่นี้ก็คลิกลาก Palette Layer ออกมาวางข้างนอกนะคะ จากนั้นก็คลิกเปิด Layer Group Text Star ค่ะ โดยในตอนเริ่มต้นนี้นะคะ เราก็จะซ่อน Layer รูปดาวทั้งหมดไว้ก่อน ก็โดยการคลิกให้รูปตาที่หน้า layer ดาวแต่ละ layer นั้นหายไปค่ะ จากนั้นก็ไปเรียกเปิด Palette Animation นะคะ โดยเลือกคำสั่ง Windows แล้วก็เลือก Animation ค่ะ ซึ่ง Palette Animation ก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการสร้างภาพเคลื่อนไหว โดยจะประกอบด้วยเฟรมย่อยๆ ที่มีหมายเลขกำกับ และแต่ละเฟรมนะคะ ก็จะแสดงการเปลี่ยนแปลงของ Object แต่ละขณะค่ะ โดยในตอนเริ่มต้นนี้ก็จะมีเฟรมที่ 1 ปรากฏอยู่เฟรมเดียวเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็มากำหนดช่วงเวลาค่ะ โดยคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวแสดงในแต่ละเฟรมค่ะ หรือว่าจะคลิกที่ Other นะคะ แล้วก็กำหนดช่วงเวลาการแสดงภาพเคลื่อนไหวเองที่ช่อง Set Delay ก็จะมีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มเฟรมในการทำงานนะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม Duplicate Selected Frame ค่ะ ก็จะได้เฟรมที่ 2 เพิ่มขึ้นมา จากนั้นก็ให้เพิ่มเฟรมการทำงานอีกนะคะ โดยคลิกสร้างเฟรมเพิ่มได้ตามความต้องการค่ะ และต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการกำหนดเนื้อหาลงไปในแต่ละเฟรม ว่าต้องการให้เฟรมไหนแสดงอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้คลิกเลือกที่เฟรมที่ 2 ก่อน จากนั้น ก็มาคลิกที่ layer ภาพที่เราจะต้องการให้แสดงในเฟรมนี้นะคะ และก็ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ โดยการคลิกเลือกเฟรมที่ต้องการจาก Palette Animation แล้วก็มาคลิกเลือก layer ภาพที่เราต้องการให้แสดงในเฟรมนั้นๆ จาก Palette Layer ซึ่งการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ก็จะต้องใช้ทั้งสอง Palette นี้ร่วมกันละค่ะ และเมื่อกำหนดการทำงานในแต่ละเฟรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการทดสอบภาพเคลื่อนไหวค่ะ ก็โดยการคลิกที่ปุ่ม Play ที่ด้านล่างของ Palette Animation นี้ละค่ะ และเมื่อต้องการหยุดก็คลิกที่ปุ่ม Stop นะคะ ภาพเคลื่อนไหวก็จะหยุดการทดสอบค่ะ ในที่นี้เราจะมาแก้ไขเพิ่มเติมในเฟรมที่ 6 นะคะ ก็โดยการกำหนด Blend Mode ใหม่ให้กับเลเยอร์ข้อความค่ะ ก็เลือก Blend Mode ที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็ลองทดสอบอีกครั้งค่ะ หรือหากต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาในการแสดงภาพเพิ่มก็สามารถทำได้ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างภาพเคลื่อนไหวในลักษณะเฟรมต่อเฟรมนะคะ ซึ่งเวลานำไปใช้งานจริงๆ ก็ให้คุณบันทึกรูปแบบไฟล์เป็นแบบ GIF ค่ะ เพราะว่าไฟล์ประเภทนี้สามารถที่จะทำภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ